คิดอย่างนั้นเหมือนกัน แค่ more player ก็พอแล้วคนเล่นอย่างเยอะ ว้าย พ่อตาปืนโต พ่อตาปืนโต นะฮะ <laughs>
ไปชิวๆเดี๋ยวปูนหัวร้อน ไป
มีใครตายได้ยังนะ
ไม่รู้เลย ปูนผีโออยู่ด้านหลัง
หึ
โอ้ กลัว
<laughs> ก่อนเมื่อกี้มัน
ไปครับ
ยืนมองหน้าปูนด้วย
ตอนนี้ผ่านไปนี่ปิดแท็กแรกเลยก็ได้
ไม่
เขา
ได้แล้วได้แล้ว คิดว่ากลัวเหรอพ่อตา
เอ้าอยู่ๆก็เดินล้มอีก
ดีนะมีแค่เก้าอี้บังไว้ ไม่รอดตาย
ชีวิตก็เป็นอย่างนี้แหละเนาะ
ไปเลยไปเลย
ก่อนล่ะ
ไปเลยเดี๋ยวก่อนก็มา
แม่งโดนยิงฮะ
โด่งอ่ะโด่งเคาะปุ๊บโดนยิงเลยอ่ะ
คือแบบกำลังเคาะให้มันยิงก่อนนัดหนึ่งจะได้ทุบทำร้ายมันได้
อะไรวะ
เกือบพูดภาษาญี่ปุ่น แป๊บหนึ่งนะคะ
ว่า
โอ้ยเป็ดเอ้ย ขึ้นไปยังไงวะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยเป็ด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 ไหม
เชี่ยตัว
เว้ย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  มันมีผี โอ้ผีเพียบเลยว้า ไอ้เฮียนี่ มันอยู่กับปูนอะ
สวัสดีครับ
รถโอ้โห ทุบมัน
เฮ้ย แป๊บนึงนะ
เพื่อนกูตาย เออเจ็บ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 ปักหลาเจ็บเจ็บปักคัก
ไปแล้วอ่ะเราโปไม่ได้ตาเต้า ไปอยู่ ขอโทษนะก่อน ไม่ได้ตั้งใจ
ก่อนขอโทษนะเกิดไม่ได้ตั้งใจ เออ อ้าว
เอ้า
สู้ต่อไหมปูนหรือว่าปล่อย
ตายแล้วเพื่อน ไปนู่นเร็ว
เพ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 ถอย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 
หนีละกูเคยเหลือ
จริงต้องมีเรื่อยไม่ใช่เหรอไม่สู้อ่ะ
ว้ายพี่หัว
โอ้หัว
หัวหัวหัวไรตูดหัวไรตูด หัว
หัว
หัวหัว
โอ้ย
หัวไรตูด
มันเป็นตายเป็นตาย
ตายได้ไงอะ ว้าย อ้าว โยโย
ตายแล้วเลยเป็นตาย
โย โย
ตายแล้ว
โย โยโย
เอาศพมา
โย โยกูตาย
ผมจะเพิ่งคนเดี๋ยวขอเด็กแบบ
ไปเลยพี่ไปเลย
โอ้ยเหี้ย
ขอไปเช็คแป๊บ ขอไปเช็คแป๊บหนึ่ง
พี่ปวนมันอยู่ดิ ไงพี่
เออส้วมเลยนะ
มันดิ
ขอไปเช็คแป๊บหนึ่งมันอยู่ข้างบนนะ
ข้างบนข้างบน
ไม่อยู่ เออเอา
อยู่ข้างบน
อยู่ข้างบน
เอออยู่ข้างบน
ไงพี่
มันยังไม่ไปมันอยู่ข้างบน
อยู่ข้างบน ข้างบนข้างบน
มันอยู่
อยู่นั่น
ได้พี่ แอบไม่ได้ส้วมเดี๋ยวไม่ไป
โอ้ผีส้วม มันกลายเป็นผีเฝ้าส้วมแล้วนะระวังนะ โอเค
มันออกมาแล้วแต่มันยังอยู่มันนอนยังโอ้ย
ผีเฝ้า
โอ้ย
เฟรง เออโอ้
เพลงด้วย
มีเพลงด้วย
เฮ้ยกบนี่หว่า
เอาฟาดไปเอามาฟาดเลย
เอ๊ะ เอ๊ะ เอ๊ะ
เฮ้ย
ลงมาเลย
สวย
หยิบ
เลือดนักสู้
จบไป มีแท็กหนึ่งอยู่นอกบ้าน
เดินเดินหันหน้าหันหน้า
ฝั่งนู้นโอ้ยใช่
หันหน้า หันหน้าหัน
ไปเลยไปเลย
อันนะอันเลยพี่
เออ
โอ้
เฮ้ย
เฮ้ยเดี๋ยว
โอ้
เฮ้ยทำไมหันไปทางเนี้ยทำไมหันไปทางเนี้ย
ไม่หันอย่างนี้พี่
หันให้มันตรงดิ
รถ แต่เอาลงรถเถอะเอาลงรถเถอะ
รถ
เอารถออกรถออกรถออก
ลงรถกัน
A few moments later. 2,000 years later.
ได้เออได้ละ
เออ
เออร้านรถเท่านี้ ตัดไป เออ
เอางี้เลยเหรอ
เลยเลยพี่เดิน
เออ
เลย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 เออเอารถลงหางเอารถล็อกหางไว้เอารถล็อกหางไว้
เออ เดินไปเดินไป เดิน
ทำไมมันแปลกๆวะ
เอารถ
เราเข้าแปลกๆ
เอา
โอ้
เอา เอา เอา
ออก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 ได้แล้วออก
อู้เกือบ
เกือบออกไม่ทันนะเมื่อกี้ใครกิ้งลงมา โอ้120,000 แล้ว
ตัวค่าเหลือไหม
โอ้โทษ
โอ้ใจเย็นครับพี่
มันหนักไปหน่อยอะ